สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ วันนี้พบกับเราในรายการ Workout Fun for All
เพาะกายทุกวัย
สดใสทุกวันครับ
ครับผมโค้ชเทพครับนักกีฬาเพาะกายทีมชาติไทย
ค่ะเชอรี่สิริวัฒนาสุดลาภาคุณครูสอนโยคะค่ะ
ผมทศพลชื่นชมครับอดีตนักกีฬาเพาะกายทีมชาติไทยครับผม
ครับวันนี้ทุกคนพลาดไม่ได้เลยนะครับผมจะมีเทคนิคดีๆจากผมจากพี่บังแล้วก็คุณครูเชอรี่นะครับในเรื่องของ weight training และก็โยคะนะครับมาให้ทุกคนทำตามแล้วก็ฝึกไปด้วยกันนะครับ
ค่ะเพราะว่าพิเศษเป็นอย่างมากที่เราสองสามคนเนี่ยได้มาอยู่ร่วมกันวันนี้พิเศษสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านมากเลยนะคะอยากให้ทุกท่านนะคะติดตามชม
ในช่วงต่อไปครับ
ครับผมแล้วเจอกันครับ ครับผมก็เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะครับผมวันนี้นะครับใครอยากมีก้นสวยๆนะครับขาเรียวๆกระชับกระชับนะครับแล้วเจอกับพวกเราได้เลยครับวันนี้เราจะฝึกกล้ามเนื้อ
ขาครับผมใช่แล้ว
ขานะครับผมเดี๋ยวพี่บังอธิบายนิดนึงครับว่ากล้ามเนื้อขาเนี่ยทำไมเราต้องฝึก
กล้ามเนื้อขวากล้ามเนื้อขานะครับคือทำไมต้องฝึกหลายๆคนนะครับจะละเลยผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยละเลยการฝึกกล้ามเนื้อขาจนทำให้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อด้านบนและด้านล่างเนี่ยไม่เท่ากัน
balance นะครับในส่วนของ balance นะครับ
นะครับใช่แล้วครับผมแล้วก็ ถ้ากล้ามเนื้อขาไม่แข็งแรงเนี่ยมันส่งผลหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ
ใช่ครับ
อย่างเช่นหลังนะครับแนวกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเนี่ยนะฮะถ้าไม่แข็งแรง
หรือ hamstring นะ hamstring นะครับ
ใช่ถ้าไม่แข็งแรงเนี่ยเราเวลาเรายืนนานๆนั่งนานๆนั่งทำงานนานๆเนี่ยโอกาสเราที่จะปวดหลังเนี่ยสูงนะครับผม
อืม อืมอืมอืม
ทุกอย่างในร่างกายเนื้อในร่างกายเนี่ยการออกกำลังกายพยายามให้ support เล่นให้ balance ด้วยกันทั้งหมดทั้งตัวดีกว่าครับ
ใช่ครับในหมวดของผู้หญิงบ้างครับคุณครูเชอรี่ครับวันนี้ไหนๆก็มาเป็น guest พิเศษของเราแล้วนะครับคุณครูเชอรี่อยาก
ใช่แล้ว
มีขาที่สวยไหมครับอยากมีก้นที่งอนๆไหมครับผม
ค่ะ เป็นเป้าหมายเลยค่ะอยากจะมีก้นที่กลมชัดและขาที่เรียวกระชับอะค่ะ
อืม อืม โอ้โห งั้นวันนี้ได้เลยครับวันนี้เราจะมาฝึกกล้ามเนื้อขากันนะครับเพราะฉะนั้นได้ guest พิเศษแล้วเรามาชมกันครับว่าเราจะฝึกยังไงท่าแรกก็คือท่าที่ยอดฮิตเลยครับท่า squat นะครับ squat วันนี้เราจะใช้ machine นะครับเพราะว่าสำหรับมือใหม่ๆนะครับอาจจะใช้ body squat ก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าวันนี้คุณครูเชอรี่นะครับพอฝึก weight มาระยะหนึ่งแล้วนะครับค่อนข้างจะแข็งแรงเราเลยให้ใช้เป็นสมิธนะครับ เรามาดูว่าฝึกยังไงนะเดี๋ยวให้พี่บางลองอธิบายดูครับ
ก็เดี๋ยวให้ครูเชอรี่นะครับผมเข้าไปอยู่ในเครื่องสมิธแล้วผมจะคอย save อยู่ด้านหลังให้
ใช่ครับเดี๋ยวพี่บางจะ save ด้านหลังนะครับ นะครับข้อควรระวังอีกนิดนึงนะครับการวาง position ร่างกายสำคัญนะครับก็คือ 1 การวางตำแหน่งขานะครับวางเท่าช่วงหัวไหล่เปิดปลายเท้าออกเล็กน้อยนะครับผม
ข้อมือนะครับพยายามตั้งตรงนะครับแล้วก็
อืม
แขนแทงศอกบนด้านหลังนะครับ จังหวะที่ลงเดี๋ยวเราปลดล็อกก่อนนะครับ น้ำหนักใช้ไม่น้อยเลยเนี่ยข้างละ15 กิโล
ครับผม
แข็งแรง
ค่อนข้างแข็งแรงนะครับพี่บังนะใช่
แข็งแรงถือว่าแข็งแรงมากครับ
แข็งแรงมาก
นะครับย่อตัวทิ้งสะโพกมาด้านหลังนะครับบล็อกลำตัวลงคอขนานตั้งฉาก90 องศาแล้วก็ถีบขึ้นมานะครับใช้แรงจากฝ่าเท้าต้นขาด้านหน้า
ตอนผ่อนลงนะครับหายใจเข้า
หายใจเข้า คุมท้องนะครับ
แรงขึ้นหายใจออก
ออก
นะครับ
นะครับหายใจเข้า
อึ๊บ
ท่านี้จะทำให้กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้านะครับทำงานได้เต็มที่
ใช่ครับ เป็นท่าเรียกว่าเฮดของขาเลยก็ได้ครับเป็นท่าที่สำคัญมากนะครับสำหรับ squat เพราะว่าใช้กล้ามกลุ่มกล้ามเนื้อขาที่มากใช่ไหมครับพี่บัง
ใช่แล้วสิ่งที่ควรระวังคือหัวเข่าอย่าให้หัวเข่าสะบัดครับหัวเข่าให้เปิดตามปลายเท้ารักษาหัวเข่าให้อยู่แนวเดียวกับปลายเท้านะครับ
ใช่ครับโดนหลายส่วน ครับผม
ครับช่วยลดอุบัติเหตุของกล้าม
โอเคครับผม
ของหัวเข่าไม่เกิด
รู้สึกยังไงบ้างครับคุณครูเชอรี่ท่านี้ feeling อยู่ตรงไหนบ้างเอ่ย
ฟินมากโดนมากหน้าขา
หน้าขา
แล้วก็ตามไปด้วยในส่วนกล้ามเนื้อที่เป็นตัวช่วยตัวรอง
ครับผมครับสำหรับกล้ามเนื้อที่เราฝึกวันนี้ก็คือเป็นกล้ามเนื้อหน้าขานะครับในท่าของ squat นะครับเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อขานะครับพอลงไปลึกๆหน่อยจะโดนกล้ามเนื้อ hamstring ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท่านี้ค่อนข้างจะเป็นออกหลายมัดนะครับพี่บังท่านี้
ใช่ครับอยู่ที่มุมที่เราลงนะครับถ้าลงพอดีนะครับเราก็จะเน้นต้นขาด้านหน้าถ้าลงลึกไปหน่อยเราอาจจะโดนก้นและต้นขาด้านหลังเข้าไป
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับข้อควรระวังนะครับท่านี้หนึ่ง ตำแหน่งที่วางเท้านะครับ position ของลำตัวนะครับ หลังนะครับท่านี้นะครับ ถ้าท่านใดที่มี belt นะครับ หรือว่าเข็มขัดนะครับ ช่วยในการ safety นะครับ ก็ควรจะใส่
ใช่ใช่ถ้าน้ำหนักที่มากเกินไป
นะครับผม ใช่ครับนะครับ
นะครับที่ ยังไม่แกนกลางลำตัวยังไม่แข็งแรง
ยังไม่แข็งแรงมากใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้ในส่วนของหน้าขาแล้วก็หลังขาเราฝึกไปแล้วนะครับ ทีนี้คนไหนที่เดินแล้วรู้สึกขาเบียดจังเลยขาด้านในเนี่ยท่าต่อไปไม่ควรพลาดนะครับ มีชื่อว่าท่า sumo squat นะครับอุปกรณ์ที่ใช้เราจะใช้ดัมเบลนะครับพี่บังลองพี่บังฝึกไปกับพร้อมคุณครูเชอรี่เลยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับเป็นดัมเบลนะครับท่ายืนนะครับ ยืนให้กว้างกว่าหัวไหล่นะครับ เปิดปลายเท้าออกครับ เวลาเราย่อลงนะครับ จุดโฟกัสก็คือวางขาด้านในนะครับ เวลาย่อลงให้เข่าแทงออกไปตามลายปลายเท้านะครับ เดี๋ยวทั้งสองท่านนะครับ ใช้ตัวเปล่าก่อนนะครับ ลองฝึกสัก 5 ครั้งเพื่อจับ feeling นะครับ
feeling นี้เนี่ยลักษณะเดียวกับทหารฝึกแทงปลาไหล
ประมาณนั้นประมาณนั้นครับพี่บังใช่พูดง่ายๆครับประมาณ
นะ โดยที่ยังไม่ได้เราไม่ได้ใส่ weight ลงไป
ใช่ครับ เดี๋ยวเราใช้ body ก่อนนะครับ ลองสัก 5 ครั้งนะครับ ลงหายใจเข้านะครับพอดันขึ้นปุ๊บหายใจออกนะครับ ลองทำตามได้นะครับที่บ้านนะครับ มาเราทำพร้อมกันดู 1 2 เริ่มครับ หายใจเข้าอึ๊บขึ้นหายใจออก ขึ้นช้าๆนะครับ ตอนลงหายใจเข้าช้าๆลงมาครับ หลังตั้งตรงนะครับ หน้ามองตรงนะครับ เชิดอกขึ้นนิดนึงครับ ระวังนะครับ มุมหัวเข่านะครับ จะแทงออกไปตามลายปลายเท้านะครับผม อีก2ครั้งครับ หายใจเข้า อึ๊บหายใจออกอีกครั้งหนึ่งครับ โอเค เป็น body นะครับ ยังไม่มีอุปกรณ์ทีนี้ชุดต่อไปจะมีอุปกรณ์นะครับ โดยเราใช้เป็นดัมเบลนะครับผม เรามาฝึกยังไงนั้นมาชมกันครับ คนละ10 ครั้งนะครับ
ถ้าเตรียมนะครับให้ดึงดัมเบลเข้ามาอยู่ใกล้ตัวที่สุด
ใช่ครับ สาเหตุที่พี่บังบอกว่าอยู่ใกล้ตัวเพื่อ save หลังใช่ไหมครับพี่บัง
ใช่ไม่งั้นเราจะก้ม
เราจะโค้งไปรับนะครับอันตรายมากอ๋อถ้างั้นนึกออกเลย
ใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นท่านี้เราสามารถก้มหยิบของได้พี่บัง
เป็น movement ของการใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ใช่พี่บัง มีไหมครับ แบบเคยหยิบของแล้วแบบหยิบอย่างเงี้ยครับ อันตรายมากนะครับ เราเอา movement นี้ไปหยิบของได้ก็คือเอาวัตถุนะครับ เราเดินเข้าไปใกล้ๆวัตถุนะครับ แล้วใกล้ๆค่อยๆยกขึ้นอย่างนี้ครับ เพื่อจะ save กล้ามเนื้อหลังของเรานะครับ แล้วก็สำคัญนะครับ กระดูกสันหลังเนี่ยมีอันเดียวพี่บัง
ไม่มีสำรองไม่มี
ไม่ มีสำรอง เพราะฉะนั้นต้อง save เขาไว้นะครับ
โอ้
โอเค งั้นเรามาฝึกกันเลยครับสำหรับ sumo squat โดยใช้อุปกรณ์เป็นดัมเบลนะครับ10 ครั้งนะเพื่อนๆที่บ้านฝึกไปตามเลยนะครับ
โอเค
มา อึ๊บถ้าเตรียมครับ ยืนมาปุ๊บย่อลงหายใจเข้า หายใจออก ดีหนึ่งช้าๆครับ สองดีมากครับดีมาก อึ๊บ สามเห็นไหมครับ หน้าเชิดตั้งตรงอกผายนะครับ ดีจุดโฟกัสก็คือหว่างขาด้านในแล้วก็หลังขานะครับหรือว่า hamstring นั่นเอง นี่ ช้าๆนะครับ ค่อยๆขึ้น ขึ้นเป่าลมหายใจออกนะครับผ่อนแรงลงหายใจเข้า อึบ ผมขออีก2ครั้งครับ อึบ อีกครั้งหนึ่งครับผม อึบ โอเค ค่อยๆย่อลงนะครับแล้ววางใน position เดิม โอเค เป็นยังไงบ้างครับคุณครูเชอรี่
ฟินมากเลยค่ะ
ฟินมากนะครับจุดที่โดนเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ
กล้ามเนื้อด้านในเลยค่ะ
อ๋อขาด้านในนะครับใครที่มีขาเบียดหรือไม่อยากมีหรืออยากให้มันกระ firm ตรงนี้นะครับท่านี้ไม่ควรพลาดพี่บัง
ใช่แล้วแถมจะทำให้ก้นเนี่ยกระชับและแน่นขึ้นด้วย
อ๋อที่สำคัญนะครับบริเวณนี้มันเป็นศูนย์รวมของเส้นเลือดฝอยนะครับถ้าเราฝึกให้มันแข็งแรงนะครับเราจะกระตุ้นฮอร์โมนเพศได้ดี นะครับจริงๆ ทำให้เราอ่อนกว่าวัยด้วย
อันนี้ฝึกทุกวัยเลยฝึกทุกวัน
<laughs> ครับผมเพื่อนๆทางบ้านนะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับท่านี้ ทีนี้ท่าต่อไปนะครับเราจะใช้ bodyweight เลยนะครับเป็นท่าที่กลุ่มกล้ามเนื้อขาเหมือนกันนะครับก็จะโดนก้นด้วยโดนหน้าขาด้วยนะครับท่านี้มีชื่อว่า leg lunge นะครับท่าก็บอกครับง่ายๆเลยครับ leg lunge ก็คือ lunge ขาไปด้านหลังหรือไปด้านหน้านั่นเองแต่วันนี้เราจะฝึกแบบ lunge ไปด้านหลังนะครับเดี๋ยวพี่บางหันข้างนิดนึงครับ โอเคคุณครูเชอรี่หันหน้านะครับ ท่านะครับข้อควรระวังนะครับท่านี้ก็คือ ระวังหัวเข่านะครับอย่าโน้มตัวไปข้างหน้านะครับเรามาฝึกพร้อมกันดูครับก้าวขาซ้ายไปด้านหลังก่อนนะครับ ยืนตั้งตรงนะครับก้าวปุ๊บ ค่อยๆย่อลงครับ ดีขึ้นมาอึ๊บก้าวกลับ ไป อึ๊บ ดีครับ10 ครั้งครับ อึ๊บ ดี หายใจเข้า อึ๊บ หายใจออก ขึ้น ดีครับ ใช่เห็นไหมครับทั้งคุณครูเชอรี่และพี่บังเนี่ยเขาจะตั้งตัวตรงนะครับหน้ามองตรงนะครับเชิดอกขึ้น นะครับเพราะว่าถ้าเราโน้มเนี่ยโอกาสที่หลังจะบาดเจ็บสูงมากใช่ไหมครับพี่บัง
ใช่ครับ
คุณครูเชอรี่เป็นไงบ้างครับโดนไหมครับ
โดนเลยค่ะ
เห็นไหมครับเห็น movement ทั้งสองท่านไหมครับ movement ดีนะครับมันจะเลี่ยงการบาดเจ็บนะครับเพราะฉะนั้นท่าที่ถูกต้องสำคัญมากนะครับคนที่ฝึกทางบ้านนะครับเริ่มจาก bodyweight ก่อนก็ได้ครับผม โอเคครับผมเป็นไงครับพี่บังท่านี้มีอะไรฝากถึงน้องๆที่บ้านไหมครับ
เดี๋ยวนะครับขอหายใจแป๊บหนึ่ง
เหนื่อย <laughs> เราฝึกจริงนะครับเหนื่อยจริง
ค่ะ
นะเพราะว่า
ไม่มีตัวแสดงแทนนะ
ใช่เพราะว่าจะได้ทราบถึงความรู้สึก
ค่ะ
นะ
สำหรับเชอรี่คือโดนมากเลยค่ะ
โดนมาก
ใช่ค่ะยิ่งเราโฟกัสตามที่พี่เขาบอกนะคะถึงจะช้าจำนวนครั้งไม่มากแต่มันได้แล้วมันโดนในกล้ามเนื้อที่เราโฟกัสจริงๆค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมในการฝึกขาในวันนี้นะครับอย่าลืมเอาไปฝึกกันนะครับและในช่วงต่อไปนะครับเจอกับคุณครูเชอรี่นะครับใน part ของโยคะนะครับแล้วเจอกันครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเชอรี่อีกแล้วนะคะในช่วงที่ 2 วันนี้เชอรี่จะมาแนะนำท่าฝึกโยคะในท่ายืนด้วยไหล่หรือ shoulder stand ค่ะ ท่านี้มีประโยชน์เป็นอย่างมากเลยนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะลองนำไปฝึกกันทำได้ง่ายๆเลยค่ะ ประโยชน์ของท่า shoulder stand นะคะ อาทิเช่นนะคะ คือช่วยทำให้ระบบ ภายในของเรานะคะ สมดุล ทำให้เกิดความสงบ ช่วยในเรื่องของ 11 ระบบภายใน ในเรื่องการไหลเวียนของระบบโลหิต ในเรื่องของต่อมไร้ท่อต่างๆ ช่วยทำให้นอนหลับได้ง่าย ลดความตึงเครียดค่ะ และ อาการซึมเศร้า และที่สำคัญอีกอย่างนะคะ ช่วยชะลอวัยด้วยค่ะ เพราะว่าท่านี้จะทำให้เลือดนะคะ ไหลไปเลี้ยงใบหน้าและสมองค่ะ ถ้ายังไงเราติดตามชมกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ ด้วยการนะคะ นั่งยืดขาไปทางด้านหน้า ยืดอก เปิดอกเปิดไหล่ หน้าเชิดตามองตรงนะคะ จากนั้นให้เราลองขยับ ไปทางท้ายเสื่อสักเล็กน้อย ค่อยๆนะคะ นอนลง จากนั้นค่อยๆชันเข่าขวาเข่าซ้าย เตรียมตัวหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆดันสะโพกขึ้นมา ใช้มือทั้งสองประคองด้านหลังนะคะ ยืดหลังให้ตรง ยืดค้างไว้8ลมหายใจค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8ถ้าไหวนะคะให้ผู้ฝึกนะคะค่อยๆยืดขาทั้งสองไปทางด้านหลัง นิ้วเราจะตั้งนะคะหรือ จะวางราบก็ได้เอาที่เราสะดวกเลยค่ะ จากนั้นค้างไว้8ลมหายใจในท่าฮาราสนะนะคะหรือท่าคันไถ ท่านี้ก็จะช่วยให้เรานะคะเกิดความสงบ1 2 3 4 5 6 7 8ต่อไปนะคะ เราจะมาต่อด้วยท่ากันนะปีดานะคะเราจะวางเข่านะคะแนบข้างใบหู ท่านี้จะทำให้เกิดความสงบและสมดุลภายในร่างกาย ค้างไว้8ลมหายใจ 1 2 3 4 5 6 7 8จากนั้นให้เราใช้มือประคองหลังนะคะแล้วค่อยๆนะคะยืดขากลับมาสู่ท่า shoulder stand ค่อยๆนะคะลดเท้าขวาลงช้าๆและตามด้วยเท้าซ้ายถ้าท่านใดไปไหวเราจะต่อด้วยท่าสะพานครึ่งสะพานเลยก็ได้ค่ะพยายามใช้ไหล่เหมือนเดิมนะคะยืดดันสะโพกขึ้นไปให้สูง จากนั้นค่อยๆวางมือไว้ด้านใต้ถ้าไหว ท่านี้ค้าง5ลมหายใจจะช่วยบริหารในด้านหลังส่วนล่างนะคะ5 4 3 2 1ใช้มือประคองหลังนะคะแล้วค่อยๆลดสะโพกลงช้าๆยืดขา วางแขน ให้เราค่อยๆนะคะประสานมือทั้งสองขึ้นเหนือศีรษะ ตั้งขาด้านซ้ายขึ้นมาพลิกตัวไปทางด้านขวา ค่อยๆดึงตัวขึ้นช้าๆ ท่าฝึกในชุดท่ายืนด้วยไหล่นี้นะคะจะเป็นท่าที่ร้อยเรียงกันเป็น sequence ประมาณ 3-4 ท่าซึ่งอยากให้เพื่อนๆนะคะลองนำไปฝึกกันดู เป็นท่าที่ไม่ยาก ถ้าเรารู้สึกว่าเรายังไม่แน่ใจเราสามารถฝึกเข้ากับกำแพงก่อนก็ได้ค่ะหรือใช้ผ้าขนหนูหนาๆนะคะลองช่วงไหล่แต่ที่สำคัญนะคะ จะต้องทิ้งน้ำหนักลงที่ไหล่ ระหว่างฝึกเราจะไม่หันซ้ายหันขวา และเราต้องมีสมาธิอยู่กับลมหายใจและอาสนะที่เราฝึกค่ะ ค่ะ ก็อย่างเช่นเคยนะคะเทคนิคการฝึกโยคะของลี่ ฝึกอย่างมีความสุข มีความสบายในการอยู่ในท่า นิ่งสงบ อย่างมีสติและที่สำคัญใช้แรงแต่น้อยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเชอรี่ต้องขอตัวก่อนแล้วพบกันนะคะใน EP หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เมย์นะคะ พี่เมย์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพและก็ด้านเครื่องฟอกอากาศโดยเฉพาะนะคะ วันนี้นะคะเราจะเห็นว่าสถานการณ์ปัจจุบันคือนะเราจะเจอฝุ่น แล้วก็ฝุ่นตอนนี้มาแรงมากคือ PM 2.5 ยังไม่หมดนะจะมีทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดแล้วก็ทั่วไปเลย โดยเฉพาะหน้าหนาวนะคะ PM 2.5 ก็จะเยอะมาก แล้วก็มลภาวะต่างๆ วันนี้เนี่ยนะคะ เราก็ถือว่าโชคดีนะคะที่หลายๆบ้านก็คงจะมีเครื่องฟอกอากาศหลายๆชนิด นั่นเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ แต่วันนี้เนี่ยพี่เมย์ก็อยากจะบอกว่าเราอะถ้าเราจะหาเครื่องฟอกอากาศที่ดีที่สุดเนี่ยพี่เมย์แนะนำว่าเครื่องฟอกอากาศที่ดีควรจะนะคะหนึ่งก็คือต้องประหยัดไฟ แล้วก็จะต้องสามารถตั้งบนพื้นแล้วก็ทั้งผนังได้น วันนี้พี่เมย์ถึงมาแนะนำ Aerypure Walltype คือเครื่องฟอกอากาศ เครื่องบำบัดอากาศ ยุค New Normal ซึ่งมันสามารถทำงานได้หลายระบบ ค่ะระบบแรกก็คือเราเรียก PCO PCO ก็คือ Photo Catalyst ที่สามารถฆ่าเชื้อทั้งในอากาศและก็พื้นผิวสัมผัสนะไม่ว่าจะโต๊ะเตียงเก้าอี้ และก็ลูกบิดประตูนะคะอันที่2ก็จะเป็น Ionizer Ionizer เนี่ยค่ะสามารถจับฝุ่นแล้วก็เล็กๆนะคะตกบนพื้นทำให้เราหายใจอากาศได้อากาศบริสุทธิ์นั่นเองนะคะ Ionizer ยังไม่พอยังมีตัวโอโซน โอโซนนี่สามารถฆ่าเชื้อ ไวรัสนะคะแล้วก็กำจัดกลิ่น ที่ไม่พึงประสงค์ในบ้าน สามารถจะครอบคลุมพื้นที่ได้ถึง 100 ตารางเมตร แล้วน้ำหนักของเครื่องเนี่ยยังไม่ถึง 1 กิโล ตก 8.5 กรัมนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า เครื่องบำบัดอากาศของเรานะคะยุค New Normal เนี่ยนะคะเราใช้การยังไง ง่ายนิดเดียวค่ะ แค่ปลายสัมผัสโดยใช้รีโมทคอนโทรลตัวเดียวนะคะแต่ถ้าเราติดผนังหรือโต๊ะวิธีใช้ง่ายๆ ก็คือเปิดด้วยระบบรีโมทคอนโทรลทุกอย่างจะทำงานเป็นปกติ นะคะแล้วสามารถปรับเวลาได้ สูงสุดได้ถึง 8 ชั่วโมงค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขณะที่เรานอนหลับพักผ่อนหรือเราอยู่บ้านนะคะ เครื่อง Walltype Aerypure เนี่ยสามารถที่จะทำงานแล้วก็ดูแลครอบครัวเราให้มีสุขภาพดีและก็ปลอดภัยได้